สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปเที่ยวชมสวนอินทผลัมของคุณหมอเฉลิมทองบุญครับ สวนอินทผลัม เฉลิมนภัทรครับ ไปติดตามรับชมกันครับ
แดงนะคะ
สีแดงครับ
สายพันธุ์อะไรพี่
เครดดี้
อะไรนะ
เครดดี้
เฟรดดี้
เคสดี้
เครดดี้ เครดดี้
เคส
เรดดี้
เครดดี้เครดดี้
โอ้ลูกใหญ่อะ
โอ้ลูกโตมากเลย
ลูกใหญ่ค่ะ
สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์อ่าเพิ่งจะออกเป็นปีแรกๆนะครับ ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวตนเท่าไหร่นักนะครับ
จ่อให้ดูใกล้ๆครับ ยังยังไม่ได้พิสูจน์ตัวตนไม่ได้พิสูจน์รสชาติใช่ไหม
อ่ารสชาติตอนนี้ระยะนี้ยังยังมีติดฝาดครับ
ติดฝาดอยู่
หวานมาแล้วแต่ติดฝาดอยู่ อาจจะต้องกินในระยะที่ค่อนข้างแก่จัดหรือสุกนะ
อืมสังเกตยังไงว่ามันแก่ที่พร้อมจะกิน
อ่าถ้าแก่จัดปุ๊บลูกก้นลูกมันจะเริ่มดำนะครับ
เริ่มดำอันนี้ดำ
อ่าตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดดำใกล้ละ
สารกำจัดศัตรูพืช ยังไงกำจัดแมลงใช้สารใช้สารเคมีไหมหรือสารอินทรีย์
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ถ้าส่วนใหญ่ก็มีเคมีผสมอินทรีย์บ้างในกรณีที่อ่าด้วง อันนี้ที่น่ากลัวที่สุดคือด้วงนะ
น่ากลัวที่สุดคือด้วง
อ่าด้วงที่กินต้นแล้วก็ทำให้เกิดอาการเฉาแล้วก็ตายนะครับอืมด้วงที่สำคัญคือด้วงไฟ หรือด้วงมะพร้าว
ไอ้ไอ้ที่ผมเคยมาเจอตรงนู้น
อ่า
ที่ที่ที่เคยชี้ให้ดู
อันนั้นที่กินนั่นจะเป็นด้วงแรดด้วงแรดมาจะไม่ไม่อ๋อศัตรูพืชนี้ครับ
หลายด้วงเหลือเกิน
แต่ว่าก็ใช้พวกชีวภาพเหมือนกัน ที่เป็นเชื้อรา
อืม อันนี้
นะครับ
อันนี้
อันนี้สายพันธุ์หนึ่ง
สีเหลืองอันนี้คือลูกหมากเอ้ยไม่ใช่
บาฮี
อินทผลัมนี่แหละ
ยังไม่ยังไม่ถึงบาฮีครับยังไม่ถึง
โอ้มีหลายพันนะ
อันนี้สายพันธุ์อ่านาวันเดอร์
โอ้
นาวันเดอร์ครับ
นะครับ อันนี้อันนี้ต้องเข้าใจว่าปกติพวงมันใหญ่มากเลยครับ แต่โดนไก่จิก <laughs> ศัตรูพืชผมคือไก่
ตกลง พี่ทำฟาร์มไก่ชนหรือพี่ทำสวนอินทผลัม
อันนี้ก็ อันนี้ อ่า เดี๋ยวให้ชิม อันนี้ไม่ได้เน่านะ แต่ว่ามันจะ
เป็นน้ำตาลแล้วใช่ไหมคะ
จะเป็นน้ำตาลลองๆครับ
เดี๋ยวลองนะคะ
อ่ะลอง
อันอันนี้นะคะ
ชิมเปิดเปิดแมส
อันนี้
มา
ด้วยจะได้
คือชิม
ชิมมาชิมให้ดูดิ
เห็นหน้าจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นไง
อ่าได้วันนี้วันนี้ได้โอกาสเข้าช่องพี่หนูด้วยอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นน้ำตาลหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยว
เสียง
คือสุกละ
จะชิมให้ดูค่ะ อืม
ไปสามสวนเบาหวานขึ้นแล้วมั้ง
ตรงนี้จะตรงนี้จะออกแบบว่า หวานหวานเหมือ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 นไปเชื่อมนะคะ
อืม ครับ อันนี้คือลักษณะการสุกครึ่งลูก
อันนี้ก็จะกรอบๆอืม
อันนี้เสียงคนเดียวเอาเสียงอีกเสียงหนึ่งยืนยันพี่จอย <laughs> ลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาลูกสุกให้เอาโอเค
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อนเลือกก่อน
เอาที่แห้ง
แต่นี้จะเม็ด
เลือกยังไงเลือกยัง
ๆหวาน
เม็ดโต
อ่าจะมีรอย
ไม่โต
นกจะโตกว่า
ช้ำที่มันสุกแบบนี้ นะครับ
อ๋อ
อันนี้คือสุกตะกี้นี่พอดีเอ่อคนมาช่วยเขาตัดหญ้า <laughs> เปิดมามันมีช้ำๆสุกๆเลยให้
อืม
อืม
ให้กัดเวลากัดกัดอย่างนี้นะครับ กัด
กัดครึ่งลูก
กัดกัด
กัด
อ้าว
กัด
กัดด้าน
กัด
กัดด้านข้าง
ข้าง
เพราะ
กัดด้านข้าง
กัดผิด
ว่า
แนวตรงแนวตรง
วิธีการวิธีการกินอินทผลัมนะครับ ถ้าเกิดว่ากัดตรงก้นตรงตรงก้นตรงแหลมเนี่ยมันจะมี
มันความหวานมันจะ
มันจะ
ฝาด
ไปไม่ถึงเหรอคะ
มีมีความฝาดติดอยู่ตรงก้น
อ๋อ
นะครับ คืออินทผลัมทุกพันธุ์นะจะมีรสฝาดรสเฝื่อนอยู่นิดๆอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ
อืม
ยกเว้นแก่ใช่
ขึ้นขวาง
ใช่มันมันจะช่วยให้อ่าเรื่องกับ
กินด้านข้าง
รสชาติมันสม่ำเสมอกัน
อืม
หมดแล้วนะคะ
เป็นไงคะ
อร่อย
ดีไหมคะ
กรอบได้ยินเสียงป่ะคะ
ไม่เหลือสักนิดเลย
อืมเริ่ม
อืม
เป็นไงบ้างคะ
ไม่อร่อยหรอกแต่ไม่เหลือเลย
ค่อนข้างจะเนื้อแข็งนิดนึงนะครับ เพราะว่า
ฝาดน้อยค่ะ มันฝาดน้อยนะ
ขาดน้อย
อืม
มันจะมีความหวานมากกว่า
ครับ
อือฮึ
อันนี้นาวันเดอร์ครับยังไม่
อืม
ลาเวนเดอร์
อ่า
นานาวันเดอร์
ลาเวนเดอร์
มีกี่พันละตะกี้อันแรกต้นแรกพันอะไรนะ
อ๋อ
อ่าเคอร์ตี้
เคดดี้ แล้วก็อะไรนะอาชวะ
เอ็ดดี้
อาจวะ
อาจจะวะ
อาชวะ
อาชวะ อันนี้
เราเราพาไปดูที่มันไม่ดี
อันนี้อะไรนะ
อันนี้อ่านาวันเดอร์
ลาเวนเดอร์
นาวันไว้กี่พันพี่
เกือบยี่สิบพัน
เกือบยี่สิบพันครับ
โอ้
เอาแล้ว อ๋อกำลังจะถามว่าแล้วเกสรมันไม่ผสมกันเหรอ ไม่ใช่ ไม่ได้นะไม่ใช่เนาะ
เอ่อเกสรตัว
เพราะว่ามันไม่ผสมโดยธรรมชาติ
เกสรเพศผู้มันพันธุ์เดียวกันนะพันธุ์กับพันธุ์เพศเมีย
นะ
นาวันเดอร์นะครับ
อ่าพันธุ์เดียวกัน
อ่ะให้สายันชิม พอดีเก็บลูกสุกให้ให้คนช่วยตัดหญ้า ไป ไปกินกันหมดแล้วอ่ะ
อ่าพี่พี่หนูต้องถ่ายให้
หนูลอง
อ่าอ่า
อืม
เอาเลยค่ะ
จากด้านข้างครับ
แต่ด้านข้างนะคะ
หวานมาก
เป็นไงคะ
ต้องให้ครึ่งลูกเลยค่ะ กัดถึงเมล็ด
ว้า ที่
เออ
ครึ่ง
ผมจะบอกว่าผมไม่เคยกินอินทผลัมสดเลย จริงจริงมันคืออย่างแบบที่แปรรูปแล้ว
อือฮึ
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้จะมีติดฝาดนิด
ติดใจ
กล้องพี่หนูนะคะ
อันนี้คือรปภนะครับรปภเฝ้าสวนนะครับ
ๆผมให้ไปเฝ้าไก่ มันไปดึงถุงขาดหมดเลย
มีมีสายโหดคนนี้
ไก่
อะไรนะไอตัวที่เอาไปอยู่ที่ ไร่นาปู่อะ
ไอ้บูไอ้บู
ไอบูไอบู ไอบูพันธุ์พิษบูครับ
ที่ออกนะครับก็ จะมีอยู่หลายสายพันธุ์ตรงนู้นจะมีสายพันธุ์หนึ่ง ที่ นะครับ แต่ว่ายังออกไม่เยอะนะครับ เดี๋ยว
อันนี้คุณหมอรดน้ำยังไงคะ
ใช้ระบบน้ำเป็นน้ำมาใช้ปั๊มครับน้ำระบบน้ำหยด
อ๋อใช้น้ำหยด
น้ำ
อืม
อ๋อใช่
หยดก็ ก็ทำ วางระบบน้ำ
ครับวางระบบน้ำทุกทุกต้นจะมีระบบน้ำหมดเลย
ขุดสระ ขุดสระไว้แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ลึกเท่าไหร่นี้ทำให้มันลึกอีก
ตอนนี้มันกำลัง
แล้วก็ปั๊มขึ้นถัง
<laughs> กำลังมามาล่า <laughs> เปิดไม่ได้ยังไม่แก่ เดี๋ยวจะพาไปดู
สวยงามดูดีครับ
ในการไปเปิดนะเวลา
เขาจะสมบูรณ์
เวลาระยะเวลาในการผสมตั้งแต่เรานับจากวันที่ผสมเกสรนะครับ ก็คือ นับไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวัน อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
อืม
ครับห้าเดือนก็ถึงจะได้เก็บเกี่ยวแต่ส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ที่ภูมิอากาศภูมิประเทศด้วย
ประมาณห้าเดือน
ด้วย
อืม
ครับถ้าเกิดว่าในช่วงที่อ่าอากาศและร้อนแล้งจัดแล้งแล้งแล้วร้อนฝนทิ้งช่วง
ร้อนแล้งฝนทิ้งช่วง
อ่า นะครับก็จะสุกเร็ว
อ้าว
อ๋อ
ก็จะสุกเร็ว
อ้าวไม่ได้ชอบน้ำเหรอถ้างั้นน่ะ
แล้งแล้งแล้ว
ก็จริงๆแล้วเป็นพืชที่ อยู่ทนแล้งได้แต่ว่าเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้ ถ้าขาดน้ำจะไม่ออกลูกให้
อืม
แต่ถ้าน้ำเยอะเกินไปก็
นะครับ น้ำเยอะก็จะสุกช้า <laughs> ถ้าเกิดเงี้ย
อ๋อ
เออแปลก
ก็
ระยะเวลาก็จะยืดออกไป อย่างงี้เหรอคะ?
ระยะเวลาจะยืดออกไป
อ๋อ
แล้วแล้วเราดูสภาพดินยังไงให้น้ำมันพอดีอะค่ะ
เอ่อดูความชื้นของดิน
ดูความชื้นของดิน
ครับ
ต้องมีเครื่องมือในการวัดไหม
มีเครื่องวัด
ก็จะมี
หรือว่า
อุณหภูมิ
จะมีตัววัด
อ๋อมีตัววัด
มีตัววัดอุณหภูมิ
ครับวัดวัดดูว่าความชื้นเพียงพอไหม จริง ๆ แล้วจะให้น้ำในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเนี่ยวันเว้นวัน
อืม
นะครับ ก็ใช้ระบบมินิสปริงเกอร์ที่เป็นหัวปีกผีเสื้อนะครับปั๊มน้ำผ่านระบบไฟฟ้า
วันเว้นวัน
อันนี้เดี๋ยวดู
สภาพแวดล้อมสภาพการให้น้ำไม่เหมือนกัน
อา ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
อืม
สภาพแวดล้อมเป็นสำคัญ
นะครับทีนี้เราก็ต้องสังเกตจากตัวตัวพืชเป็นที่ตั้งว่าพืชเราสมบูรณ์ดีไหม
อืม
แล้วมีอาการชะงักในการเจริญเติบโตไหมมีโรคภัยอะไร
อืม อืม
มันจะบ่งบอกเองในในในตัวพืชนะครับ ว่ามันมีปัญหาไหม
อืม
อันอัน
กลางค่ำกลางคืนนี่เราต้องมาดูไหม
ก็ก็มีมั่ง
มีมั่งนะครับมาพร้อมกับอะไรนะ
อืม ด้วงมัน <laughs> อย่าอย่าอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวเพลินละหลับคาวงคาวงต้นอินทผลัมต้นนี้สายพันธุ์อัมเอสอาหาร
อัมเอสอัมเอสอาหาร
หลากหลายสายพันธุ์
เอสอาหารหน่อเยอะ
อืม
ปีที่แล้วมันแทงหน่อขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับพันธุ์เอสอาหารก็เลยปล่อยหน่อไว้เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่หายาก
อืม
อ๋อ
มีราคาแพง
อืม
อืมอนุรักษ์
แล้วหน่อที่แตกมาส่วนเกินเนี่ย
อุ๊ยนี่หน่อเยอะมากเลย
ใช่อะ
หน่อ
ขุดไปขายได้ไหม
หน่อเนี่ยสามารถที่นำไปขยายพันธุ์ได้โดยที่มีลักษณะเหมือนต้นแม่ทุกประการ
ได้
อ๋อ
คือไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออีกแล้ว
อืม
ก็คือเราสามารถเอาหน่อเนี่ยไปชำ
อืม
แล้วก็ให้มันจะมีความแข็งเนื้อจะค่อนข้างแข็งนิดนึง
อ่ะแต่สีสวยสวยใช่นะคะ
นะครับแต่แต่ว่าจะไม่ไม่มีความฝาดนะ
ครับ
พี่จ้อยลองชิมดูค่ะ
กัดเลยครับ
กัดกัดเหมือนเดิมกัด
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กัดเหมือนเดิมกัดเหมือนเดิม
ต้องกัด
ทะลุเลยแมส
สาธิตวิธีกิน
อันนี้นะคะ
ลืมถอดแมส
อ่าวิธีวิธีกินวิธีกิน
อันนี้คุณหมอสอนวิธีการทานนะคะ ถ้าเราถ้าเราตักกัดตรงเนี้ย มันจะได้ความฝาดของตรงท้ายค่ะ คุณหมอบอกว่าให้เรากัดแนวแนวนี้นะคะแนวนอนเดี๋ยวลองดูนะคะ
อืม แนวแนวนอน แน่นอนมันจะได้รสชาติที่สม่ำเสมอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ
อืมอันนี้อร่อยกว่า อร่อยกว่าเมื่อกี้
เออ
แล้วก็เนื้อไม่แข็งเหมือน
กรอบ
อันไหน
อืม แต่อันนี้มี
อะไรอะไรนะพันอะไรนะ
อันนี้มันสุกยังมันติดฝาดนิดๆยัง
หนึ่งอย่าง
อันนี้ยังยังสุกไม่เต็มที่
ก็
แต่ว่ามีความหวานที่ที่ที่ออกมาอยู่
ครับ
ถ้าสุกเต็มที่ก็
จะ
จะไม่มีรสฝาดเลย
คือจะไม่ไม่ฝาดเลยคือแก่กว่านี้นิดนึงอายุมันยังไม่ได้
อีกนิดนึง อันนี้อายุยังไม่ได้ แต่ว่ารสรสหวานนี่ออกมาชัดเจนมากค่ะ
อืม
อืม
อร่อยเลยกรอบเลย
เหมือนจะไม่ฝาดเท่าตะกี้อะ
ใช่ๆ
อืม
อืม
สายพันธุ์
ชื่อเหมือนแบบอินเดียเกีย
สายพันธุ์ของไทยมีไหมพี่
สายพันธุ์ไทยจะเป็นไผ่สายพันธุ์เพาะเม็ดซึ่งมันยังไม่มีการทำเนื้อเยื่อออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสายพันธุ์ที่พี่ไปชิมเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋อ
ค่ะ
ที่ว่าสวยๆลูกสวยๆใหญ่ๆอันนั้นก็เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดซึ่งอร่อยมาก
อ่าอ่า อืม
อร่อยกว่าเนื้อเยื่ออีก
เอ๊ะ
ต้องต้อง
อืม
แต่ทำไมเขาบอกว่าเพาะเมล็ดแล้วมันจะตายอะคะ
ต้องยอมรับ มันกลายดีนะฮะก็คือทุกต้นมันไม่ใช่ว่าจะดีเหมือนกันทุกต้น
อืม
อืม
เมล็ดที่เอามาเพาะมันต้องมีพ่อรู้จักต้นพ่อต้นแม่
อืมอืม
อืม
ต้นต้องรู้ว่าก็เหมือนการบีบบีบเพาะพันธุ์ของ ของพืชทั่วไปอะ
อืม
กรรมพันธุ์พันธุกรรมนะ
อืม
แต่ว่ามันต้องกลายจากพ่อจากพ่อจากแม่อยู่แล้วไม่ไม่เสถียร
อืม
แต่ว่าบังเอิญเขากลายเป็นเป็นดีกว่าพ่อกว่าแม่
กลายเป็นกลายดีมาก
อืม
อ๋อ
กลายเป็นดี อันนี้อะไรนะมันอะไรนะ
อันนี้ อันนี้พันธุ์ซูการี
ซูการี่
โอ้ ซูการี
ซูการีที่แปลว่าน้ำตาล
ค่ะ แสดงว่าต้องหวานมากเลยใช่ไหมคะ
อุ๊ย <laughs> ต้องลองชิมครับ อันนี้ก็อายุยังไม่ได้นะ แต่ว่าเริ่มใช้ได้มั้งละ
ใช้กินกับก๋วยเตี๋ยวครับ
<laughs> ลูกจะค่อนข้างเล็กเพราะว่าจริงๆแล้วลูกเขาใหญ่
ไม่ต้องใส่น้ำตาล ซูการี
ใหญ่มากใหญ่กว่าต้นต้นนู้นต้นแรกที่นาวันเดอร์อีก
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเอาไว้เยอะนะครับก็เลยเลยติด
อืม
ต้นเขายังเล็ก
อ๋อเอาไว้
แน่น
อ่า
แน่น
ใช่ไหมคะ?
ก็คือลูกก็เลยเล็กนะครับเดี๋ยวให้ชิม
อืม
ชิมอีกแล้ว
<laughs> ต้องเลือกเอาลูกเหลืองๆ
ส่วนตัวพี่พี่ชอบพันธุ์ไหนรสชาติเรื่องรสชาติ
เอ่อความแตกต่างแต่ละสายพันธุ์มันมีจุดดีจุดเด่นต่างกัน ระยะการกินก็ไม่เหมือนกัน
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบอกว่าอะไรดีที่สุดมันก็ไม่เชิง
เหรอ
อืมไม่เชิง
เอาชอบที่สุดอ่ะ
ถ้าชอบที่สุด น่าจะกินง่ายแบบคนแก่กับบาฮี
บาฮีใช่ไหม
บาฮีอ๋อ
ราคาเท่าไหร่พี่ราคาต่อโลราคาตลาด
ราคาถูกกว่าอ่าราคาตอนนี้ก็อยู่ที่สามร้อย
บาฮีสามร้อยกว่ากว่า
สามร้อยขึ้นไปถึงสี่อืมสี่ร้อย
อ๋ออยู่ช่วงสามร้อยถึงสี่ร้อย
ใช่ อยู่ที่ว่าขนาดใหญ่แล้วแต่สวนนะครับ ที่เขาเปิดขายแต่ส่วนใหญ่ก็จะตั้งกันไว้ประมาณสามร้อย
อืม
สามร้อย
อืม
สามร้อย
บาฮี
อ่าลองลอง
อันนี้เปิดจองไหมคะ
อันนี้อันนี้เหรอ
ค่ะ
ลอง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 เปิดเปิดเปิดให้ชิมก่อนครับอย่า
อ่ะ เปิดให้
เปิด
เพิ่งจอง
ชิมก่อน
ให้เปิดให้ชิมก่อนนะครับ
<laughs> เชิญ
เปิดให้ชิม เปิดให้ชิมก่อนนะคะ
อ่าตั้งแต่ปลูกมากี่ปีแล้วพี่
ต้นนี้สองปี ต้นยังเล็ก
อืม
ถ้ารวมทั้งหมดกี่ปีในสวนนี้ทั้งหมดที่ที่
สามปีหกเดือน
สามปีหกเดือนได้เก็บเกี่ยวผลผลิตขายแล้วกี่ครั้งละ
อืม
หวานมากค่ะ นี่ขนาดยังไม่โตเต็มวัยนะคะ
กี่ปีละ
อือฮึ
ยังมีความหวานเลย
ก็ประมาณสองละ
อร่อยดี
คือมันมีต้นเนี้ย มันออกตั้งแต่ปีแรก
อืม
ก็ออกปีแรกเพราะว่าอัมเอสอาหารเป็นหน่อที่เอามาปลูก
อืม อืมอม
มันก็เลยออกลูกเร็ว จากหน่ออ่ะปลูกแค่ได้ปีเดียวมันออกลูกเลย
อ๋อ
แล้วก็พอปีที่สองก็มีพันธุ์อื่นออกปะปลาย ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับอายุสามปี
อืม
แต่ว่าบางต้นหน่อผมเยอะ มันก็เลยออกไม่มาก
อืมอ๋อ
คุณหมอคะทำไมอันไออันเนี้ยมันหวานมันหวานชุ่มคอ
อันนี้เหมือน
ครับ เขาถึงเรียกซูการีซูก้า
อ๋อชูก้า
ครับ
มันหวานชุ่มลงไปในคอเลย
พันพันนี้คือพันอ่าอิรักกี้ซูการีหนึ่งสามเจ็ด
อืม อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งหายากเพราะว่ามีมีต้นกันน้อยในทั่วประเทศนี่ คนที่มีก็บางส่วนก็จะมีติดคนละสิบต้นห้าต้น
อืม
สองต้นต้นหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งต้นพันธุ์มันไม่มีมามีมาอยู่ชุดเดียวตอนนั้น
อืม
อืม
ตอนหลังนี่ก็หายากละ
อืม สนใจไหมคะ
นี่ยังไม่หมดเลย
เอออ่ะ
หวาน
อันนี้บาฮีเหรอคะ
นี่นิยมปลูกกัน
อืม เขาจะให้ผลผลิต
ต่ำ ต้นมันยังเล็กไง ตรงนี้อยู่ไกลน้ำไหม
นี่สามปี
ก็ถือโอกาส
โอ้ร่วง
ถือโอกาสพาให้ให้พามาชมข้างในเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะถาม คำถามอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยชวนคุยกันไป
พาพาเที่ยวชมสวนก่อน
อันนี้ก็ เดี๋ยวนะมันยังมันอยู่ได้ไหม
เฮ้ยอันนี้ทำไมลูกทรงแปลกๆเหมือนจะไม่ยาวๆเรียวๆเนาะ
เดี๋ยวทิ้ง
เป็น เป็นพันธุ์เขาไหมพี่
ที่มันผ่านมาเหมือนจะยาว
เป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยเนี่ยบาฮี
ใบ
ๆอันนี้คือบาฮี
ต้นเดียวกับต้นนู้นอ่ะ
อืม
อันนี้ดูลูกป้อมๆ
สายพันธุ์เดียว
ลูกป้อมป้อม
เหรอคะ
อืม
กลมๆไม่ไม่เรียวเรียวไม่เรียวไม่เรียว
ไม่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 เลี้ยวยาว
ตอนนี้ลิ้นผมนี่รู้สึกหวานไปหมดอะ
มันไม่หวานจัด
มาเที่ยวชม
เดี๋ยวนะ
ไอ้รส
ชิมได้นะครับ
ไอ้รสฝาดที่ว่าว่าฝาดไอ้ตอนชิมต้นแรกเนี่ย
คุณหมอใจดีครับ ใครที่ติดตามรับชมนะครับ
ไม่มีฝาดแล้ว
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับ ทิ้งไว้ให้
อ่ะเดี๋ยวให้ชิมผมว่าไม่ต่างกันหรอก
ชิมอีกแล้วนะ
ชิมครับชิม มาแล้วต้องชิม
นี่ชิมประมาณสี่ห้าลูก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจ้าของอยู่นะพรุ่งนี้อยู่
ตรงนี้เจ้าของอยู่นะครับใครจะเข้ามาซื้อมาได้นะครับ
ข้าวเย็นข้าวเย็นไม่ต้อง ข้าวเย็นไม่ต้องกินเลยนะเนี่ย
<laughs>
สี่ห้าลูกเนี่ย อิ่มเลยนะ
อิ่ม
ดูให้มันแก่ๆ
อันนี้มันจะสุกปลายหรือสุก สุก
อันนี้จะคล้ายๆกันแหละครับ
สุกคั่วก่อน
มันจะสุกจากก้นเหมือนกัน
สุกจากก้นเหมือนกัน
สุกจากก้น
อ่ะ คนละเม็ด
ขอบคุณครับ
จะ
สีสวยพี่จอย
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
มันจะดู
อุ้ยนี่สวยจัง
ดู
ค่ะ
จัดๆนะ
พี่ถามเรื่องคุณค่าทางอาหารได้ไหม
เอ่อคุณค่าทางอาหารก็คือ เอ่อเท่าที่เขาวิจัยกันมานะ
อ่า
ก็มันมีประโยชน์ในเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน
พลังงาน
ครับแล้วก็เพราะว่า คนอิสลามหรือคนที่อยู่ตะวันออกกลางเนี่ยจะกินเป็นอาหาร
แคลอรี่สูง
เป็นแคลอรี่สูง
อืม
หลังจากถือศีลอดเนี่ยเขาอดอาหารมาทั้งวันนะเขากินไม่กี่ลูกเขาสามารถฟื้นสดชื่นขึ้นมาได้
อืม
เพราะว่าน้ำตาลในอินทผลัมเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว สามารถกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถดูดซึมได้เลยไม่ต้องย่อยผ่านการย่อยจาก
อืม ดูดซึมมาใช้งานได้เลย
ค่ะ
กระเพาะ
อืม
มันก็เลยดูดซึมง่ายการให้พลังงานสูงแล้วก็มีวิตามินอะไรหลายๆอย่างไฟเบอร์
อืม
ครับ
โมเลกุลเดี่ยวก็ต่างจากพวกผลไม้ทั่วๆไปเพราะส่วนใหญ่ผลไม้ทั่วๆไปเป็นโมเลกุลคู่
ใช่ส่วนใหญ่ ใช่มันจะต้องมีการผ่านการย่อย
อืม ใช่
กระบวนการย่อยก่อนถึงจะดูดซึมไปได้แต่ว่า น้ำตาลจากอินทผลัมอ่ะมันสามารถ ดูดซึมเข้าไปใช้ประโยชน์ได้เลย หลังจากการการกินเข้าไปพักเดียว
อืม
นะครับ
อืม
มันทำให้สดชื่นฟื้นร่างกายได้ดี
อืม
นะครับ
เพราะว่าคน อิสลามที่ถือบวชเขาจะมีอินทผลัมติดไว้ตลอดเลยค่ะพอถึงเวลา
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ปุ๊บเขาจะทานอินทผลัมก่อน
เวลา
อืม
อ๋อเป็นเหตุผล
ในประเทศไทยเนี่ยก็คือการปลูกอินทผลัมอ่ะ ทำผลแห้งค่อนข้างยากต้องรอสายพันธุ์ใหม่ๆที่ผมพาไปชิมตอนแรกๆ
ค่ะ
อืม
นะครับว่าเขาจะไปสุดไหมที่จะไปแห้ง
อืม
สุก
อืม
แล้วก็แห้งได้ไหมเราอยู่ในขั้นการทดลองอยู่นะครับแต่ว่าสายพันธุ์กินสดเนี่ยผ่านแน่นอนคือสายพันธุ์บาฮี
บาฮี
อาเมตดาฮานอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อืม
อืม
บาฮีนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ
ซึ่ง
หวานแหลม
หวานแหลมเป็นสายพันธุ์ที่หวานแหลมแล้วก็ อ่าก็เหมือนเขาเรียกแอปเปิล
อืม
อ๋อ
แอปเปิล อินทผลัมเหมือนแอปเปิลนะครับ
อืม
มัน มันกินได้ง่าย
อืม
นะครับ ชอบกินกันได้ทุกวัย
อืม มีมีข้อควรระวังในการกิน คนเป็นโรค
อ่าเ
เบาหวาน
เบาหวานนะ
บาหวานก็ควรจะลดอัตราการกินบ้างนะครับ เพราะว่าน้ำตาลค่อนข้างสูง
น้ำตาลสูง
อืม
นะครับ
น้ำตาล
ก็กินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะ
อืม
นะครับอย่ากินเยอะ
ก็ไม่วันหนึ่งก็ต้องกินน้อยๆโล
อ่าเออ
จะกินหลายๆโลไม่ได้ต้องกินวันละโล
เออเออเออมันแพง แต่ที่สวนปัญหาเรื่องการแตกร้าวค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับ
การแตกร้าวมันเกิดจากอะไร
การแตกร้าวมีหลายสาเหตุครับ เพราะว่าถ้าโดนฝนในกรณีที่เราให้น้ำไม่เพียงพอตั้งแต่แรกแล้วฝนทิ้งช่วง
อืม
อ่า อินทผลัมเมื่อเจอฝนเต็มที่มันก็จะดูดน้ำเข้าไปเต็มที่เลย
อืม
ทีนี้ก็ไปเลี้ยงลูกมาก ลูกก็จะแตก ลูกก็จะแตกร้าวแตกนะครับ
อ๋อ อืม
อันนี้ผสมเมื่อวันที่แปดนะครับแปดกุมภา
จดไว้หมดนะครับ
ครับ
แปดกุมภา
เพราะจะต้องมีแท็กแท็กมีป้ายติดเพราะว่าเรา
มีป้ายมีป้ายมีแท็กกำกับ
เท่าไหร่อ่ะกี่เดือนละ
จะไม่รู้ว่าอ่าอินทผลัมเราครบอายุหรือยัง
ครบอายุเก็บเกี่ยวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ ใช่ก็คือมันมีผล แต่ว่าเวลาที่เราเอามันต้องเปิดดู
อ๋อ
แล้วชิมรสชาติดูก่อน
อืม
ถ้าไม่ไม่ไม่เปิดไม่ชิมรสชาติดูเนี่ยเราจะไม่รู้เลยบางทีเนี่ยเนี่ยอันนี้ยังไม่ถึงร้อยห้าสิบ
อืม อืม
มันได้ประมาณร้อยร้อยสี่สิบวัน
อืม
ร้อยสิบสองวันใช่ไหมประมาณนี้ก็
สิบวันนี้ก็มีผลเหรอ
มีผล
เหรออ๋อ
ก็จริงๆแล้วมีผลไหมมันอยู่ที่ว่ารสชาติดูเนี่ยลักษณะคือ
อ๋อ
การสุกเนี่ยมันจะสุกไม่สม่ำเสมอ
อ๋อครับอืม
นะข้างในมันยัง
อันนี้ อ่าช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ อ่าพวกเรานะครับ มากันสี่คนนะวันนี้
ครับ
มาลุมสัมภาษณ์เลย <laughs> ก็ขอขอบคุณพี่เหลิมเนาะหมอเหลิมนะครับ
ครับ
อ่าที่อ่าให้เกียรตินะครับ พาพวกเราเข้าเยี่ยมชมสวนนะครับ เฉลิมนภัทร
เฉลิมนภัทร
อ่าสวนสวนเฉลิมนภัทรยังไม่ได้ทำป้ายชื่อครับตอนนี้
ยังไม่มีป้ายชื่อ <laughs>
อ่าถ้าใครอยากเป็นลูกค้าของสวนนี้รายต้นๆก็รีบจับจองรีบ
ครับ
อ่า
ตอนนี้เริ่มมีสุกบ้างแล้วนะครับ
อ่า
เริ่มแก่จัดเป็นบางพวงนะครับมีในส่วนสายพันธุ์ที่จำหน่ายอยู่ก็จะมีพระบาฮีกับอัมเอดาฮาน
ครับ บาฮีกับ
อัมเอดาฮานแล้วก็มีสุกรี่หนึ่งสามเจ็ด
อาเมดอาหารนะครับ ครับ
นะครับ แล้วแต่ที่ใครจะเลือก
นี่หนึ่งสามเจ็ด
เลือกชิมก่อน ชิมมาชิมที่สวนก็จะเลือกได้นะครับ ว่าจะชอบสายพันธุ์ไหน
ครับ
นะครับ ก็สวนอยู่ที่หมู่สิบตำบลสะพานหินอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทบ้านเขาหลัก
ครับ
ถ้ามาโซนบ้านน้ำพุเขาหลักเนี่ยถามหาสวนหมอเหลิมก็จะมีคนบอกเข้ามานะครับว่าอยู่ไหนเดี๋ยวก็อาจจะต้องอ่าทำปักหมุดใหม่
ครับ
นะครับเพื่อใคร ใครมายากนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจ้าของสวนขายเองนะครับแล้วก็อ่าจะอยู่ในวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้ววันธรรมดาก็จะอยู่ช่วงเย็นๆนะครับหลังเลิกงาน
อ่า อ่าช่วง ช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับแต่วันวันเสาร์อาทิตย์ก็วันหยุดราชการ
ครับนะครับ วันหยุดราชการก็อยู่ที่สวนนะครับไม่ได้ไปไหน
ก็อยู่เฝ้าอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอกถ้าใครอยากเจอก็มา
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าอ่าในส่วนท่านที่อยู่ที่บ้านไกลนะครับ ไม่ได้สะดวกที่จะมาเยี่ยมชมที่สวนนะครับ จะสั่งทางขนส่งทางพัสดุก็ได้